สวัสดีค่ะรันโบศิรินเรศวินัยพานิชานะคะก็มีคำคมมาฝากนะคะจงฝากชีวิตไว้กับสติปัญญาอย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็นนะคะปัจจุบันรันก็ทำธุรกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีชื่อทีมเป็นของตัวเองด้วยนะคะก็คือชื่อทีม TRB นะคะยังไงก็ขอ888ให้กับสมาชิกในทีม TRB ทุกคนด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยรันอยู่เชียงใหม่มาทั้งหมด 16 ปีแล้วนะคะแต่พื้นเพเนี่ยรันไม่ใช่เป็นคนเชียงใหม่ค่ะรันเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการแล้วก็คุณแม่เนี่ยทำอาชีพค้าขายค่ะ ชีวิตวัยเด็กเนี่ยถือว่าสบายนะคะก็เรียนอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงดูเราแล้วก็ปลูกฝังมานะคะก็เลยทำให้รันติดนิสัยที่อาจจะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะไม่ค่อยชอบพูดคุยกับคนมากนักนะคะ ในตอนที่เลือกเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เลยตัดสินใจเรียนคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เลยเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เดินทางจากต่างจังหวัดนะคะมุ่งสู่มหานครธานีศรีนครพิงค์นะคะ <laughs> หรือเชียงใหม่ของเราเองนะคะ ตอนที่รันเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็มีเพื่อนๆนะคะ มาชวนทำ บางคนบอกคนไหนใช่ไหมคะคนนี้ค่ะ <laughs> มีเพื่อนมาชวนทำงานพาร์ทไทม์นะคะแล้วก็ชวนไปเหมือนกับทำอาชีพเสริมนะคะแต่ตัวรันเองเนี่ยรู้สึกว่าหน้าที่เราคือเรียนนะคะคือควรจะเรียนอย่างเดียว จริงๆแล้วอ่ะในความเป็นจริงคือเราขี้เกียจนะคะเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีอยู่แล้วจนกระทั่งอยู่มาวันนึงนะคะตอนปี 3รันได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านนะคะทางบ้านเนี่ยโทรมาบอกว่าคุณแม่โดนรถชนแล้วตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลต้องรอผ่าตัดสมองนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือคุณแม่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวแล้วก็มีรถ6ล้อนะคะรับส่งนักเรียนเนี่ยมาชนทำให้คุณแม่กระเด็นออกจากรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วก็ลอยไปตกหัวเนี่ยกระแทกถนน ตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะเป็นโรงพยาบาลรัฐไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษานะคะคุณพ่อก็เลยต้องพาคุณแม่เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน ตอนนั้นเนี่ย คุณแม่นะคะแทบจะเรียกได้ว่าใช้เงินในบ้านนะคะที่หามาได้เนี่ยในการรักษาตัวเองนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือค่ารักษาโรงพยาบาลเอกชนแพงไหมคะ แพงมากนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือร้านนะคะต้องปิดไปทั้งหมด8 เดือนลูกค้าหายหมดเลยค่ะจากที่เคยทำมาทั้งหมด30 กว่าปีนะคะ รายได้หลักมาจากเงินเดือนข้าราชการของคุณพ่อนะคะซึ่งต้องเลี้ยงดูทั้งหมดเนี่ย5ชีวิตนะคะมีลูกทั้งหมด3คนมีน้องคนเล็กรันนะคะตอนนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่เลยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอาม่ายังมีชีวิตอยู่คุณพ่อต้องดูแลทั้งคนป่วยคนชราเด็กสตรีนะคะครบหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านรันตอนนั้นน่ะก็คือเศรษฐกิจในบ้านเริ่มย่ำแย่แล้วนะคะแล้วรันก็เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยเครียดมากตอนนั้นน่ะรันเลยตกผลึกได้ว่า เราจะประมาทกับชีวิตไม่ได้นะคะเพราะอุบัติเหตุกับวันพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดก่อนกัน เหตุการณ์นี้ทำให้รันตกผลึกว่า โตขึ้นมานะคะวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่ว่าเพื่อเพราะความโลภนะคะ เรารู้สึกว่าถ้าหากว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นอีกครั้งกับครอบครัวเราเนี่ยเราควรจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถพาครอบครัวก้าวข้ามผ่านมันได้ หลังจากที่รันเรียนจบปริญญาตรีนะคะ ที่บ้านก็ ตัดสินใจนะคะ ให้รันเรียนต่อที่เรียนต่อปริญญาโทนะคะ เพื่อที่เขารู้สึกว่าการที่เราเรียนจบสูงเนี่ยน่าจะได้เงินดีๆน่าจะได้งานดีๆทำแล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆนะคะ แต่ส่วนตัวรันนะรันรู้สึกว่ารันอยากทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่า เพราะว่าการเป็นเจ้าของอ่ะมันน่าจะรวยกว่าการเป็นลูกจ้างนะคะ ก็เลยเปิดบริษัทส่วนตัวของตัวเองเนี่ยไปด้วยตั้งแต่ตอนเรียนปริญญาโทเลยเพื่อที่จะส่งตัวเองเรียนนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาค่าใช้จ่ายจากที่บ้านนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีธุรกิจส่วนตัวอยู่ทั้งหมด 3 บริษัทแล้วนะคะ บริษัทแรกเนี่ยก็คือออกแบบและพัฒนา mobile application แล้วก็สื่อการสอนดิจิตอล บริษัทที่2นะคะ เป็นผู้ให้บริการเช่าใช้ระบบบริหารจัดการโรงแรมแล้วก็ IoT บริษัทที่ 3 ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าเพื่อการส่งออกนะคะ แล้วก็การทำการตลาดออนไลน์ จากทั้ง 3 บริษัทที่รันทำมานะคะ ก็มีคนค่อยๆเห็นการเติบโตของรันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ร่วมๆ 12 ปีแล้วนะคะ ได้มีโอกาสรับเชิญให้ไปเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ไปเป็นวิทยากรให้กับสตาร์ทอัพนะคะ ทั่ว ภาคเหนือนะคะ รวมถึง SME ด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร วารสารนะคะ ของคณะวิศวกรรม แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับ IT ด้วยนะคะ จริงๆแล้วว่าถามว่าธุรกิจส่วนตัวรายได้ดีไหม จริงๆธุรกิจ IT รายได้ดีนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยแล้วก็มีรายได้ประมาณเกือบแสนเหมือนกัน แต่ปัญหาเลยก็คือว่าเพื่อนๆคิดว่าระหว่างเจ้าของกับพนักงานใครเหนื่อยกว่ากันคะ เจ้าของเหนื่อยกว่าอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยอะธุรกิจ IT มันไม่สามารถหยุดพัฒนาได้ เพราะเมื่อไหร่ที่เราหยุดพัฒนาเท่ากับว่าสินค้าของเรานะคะ ตกรุ่นทันที อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันจะต้องพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันตามมาด้วยการลงทุนที่ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ การลงทุนสูงมาก ยกตัวอย่างเช่นรันมีผลิตภัณฑ์อันนึงนะคะ ชื่อว่าเนลล่าเป็นผลิตตอน 5 ปีที่แล้วเนี่ย รันทำระบบ Home Automation นะคะ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีคู่แข่งเลยรันเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยนะคะ แต่ผ่านมาประมาณ 3 ปี มีบริษัทนะคะที่ทำ Home Automation เหมือนกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 200 บริษัท แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ 200 บริษัทนี้ค่ะ สิ่งที่น่ากลัวคือ 3 บริษัทนี้ค่ะ มีใครเป็นลูกค้าเขาอยู่บ้างไหมคะ สนใจย้ายค่ายไหมคะ <laughs> ย้ายค่ายได้นะคะ พอ3บริษัทนี้มาเนี่ยเรารู้เลยว่าจริงๆคู่แข่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่คู่แข่งรายใหม่ แต่มันคือคู่แข่งยักษ์ใหญ่ต่างหากนะคะ อันนี้คือธรรมชาติของธุรกิจส่วนตัวที่เราต้องเจอรันรู้เลยว่าการที่เราจะทำ Home Automation ต่อไปเนี่ยมันเหมือนกับเรากำลังรบอยู่ในสนามรบที่เราไม่มีวันชนะนะคะ เพราะว่าเงินทุนเราคงไม่ถึงเขาแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าธุรกิจนี้นะคะ ถ้าเราอยากทำต่อไปเนี่ยมันต้องลงทุนเพิ่ม และเราก็ต้องขยันอยู่เรื่อยๆแบบหยุดไม่ได้เลย เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อยากรวยต้องขยัน มีใครเคยได้ยินบ้างคะ ถ้าเคยได้ยินพิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินนะคะ แล้วเคยเห็นคนขยันแต่ไม่รวยไหมคะ อาจจะกำลังพูดอยู่ตรงหน้าของทุกท่านก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวรันเองเลยนะคะ ตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างทำงานหนักมากในธุรกิจส่วนตัวนะคะ บางครั้งเนี่ยป่วยแต่ก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานต่อ เพราะว่ามันมี deadline ที่จะต้องส่งลูกค้านะคะ เราเริ่มรู้ตัวแล้วแหละว่าเราควรมองหาเครื่องมือใหม่นะคะ ที่มันไม่บั่นทอนสุขภาพ และมันใช้แรงกับเวลาเราคุ้มค่ามากมากกว่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ โชคดีมากที่วันหนึ่งนะคะรันมีลูกค้าโรงแรม ได้พารันนะคะ มารู้จักกับพี่หวายนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่หวายก็คือคนที่เปิดโอกาสให้กับรันได้รู้จักธุรกิจ Legacy แล้วก็โปรเจกต์ไขมันแลกเงิน ยังไงขอเสียงปรบมือหรือ 888 ให้กับพี่หวายด้วยนะคะ วันนั้นเนี่ยบอกตามตรงเลย ฟังด้วยความเกรงใจ เพราะลูกค้าเราเป็นคนชวนนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าพอฟังข้อมูลจากพี่หวายแล้วเนี่ยรันกลับรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจ ผลลัพธ์ของผู้ใช้สินค้านะคะ เยอะมาก แล้วคนที่มีรายได้จากธุรกิจเนี้ยก็มีรายได้เยอะมากๆด้วยเช่นกันนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือมันเป็น passive income ด้วย หมายความว่าเราใช้แรงกับเวลาณตอนนี้ แต่อนาคตอะเราสามารถหยุดได้โดยที่รายได้เราอะไม่หายนะคะ แต่ พี่หวายก็แนะนำอีกว่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินน่ะมันมีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่ารีบอร์นนะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอรันฟังรีบอร์นแล้วอะค่ะรันก็รู้สึกว่า แอบรู้สึกว่ามันแพงนะ ไม่รู้จะขายใคร แล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าไปแนะนำเขาแล้วเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่เห็นผลเนี่ยเขาจะกลับมาด่าเราหรือเปล่านะคะ เราจะเสียเครดิตนะคะ ก็เลยเข้ามาทำโดยเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดนะคะ คือเรื่องของงานออนไลน์ แล้วก็ไปชวนพี่ท่านหนึ่งมานะคะ ก็ดูจาก ความสามารถแล้วก็ศักยภาพเขาแล้วนะคะ และหน้าตาที่ดีนะคะ น่าจะเป็นคนที่ ทำธุรกิจได้นะคะ วันแรกเนี่ยเขาถามเราเลยว่าขายใช่ไหม รันก็ตอนแรกก็กลัว คือเขาไม่อยากขายหรอกอ๋อเปล่าพี่ชอบมากงานขายนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มทำนะคะ ตลาดน้ำแร่แล้วก็ตลาด fat burn ด้วยกันนะคะ ก็คือลุยตลาดออนไลน์กันเต็มที่เลยนะคะ จนมีแฮชแท็กฉายาว่าแพตตี้ปาวลี100 ขวดนะคะ ตอนนั้นเนี่ยปังมากนะคะ แต่ก็เหนื่อยมาก เพราะต้องแพ็คของส่งของนะคะ ตอบแชทเลือดตาแทบกระเด็นเลย แล้วรันก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่ามันมีคนใหม่ๆที่เข้ามาทำหลังเรานะคะ และเขาทำรีบอร์นอ่ะเขามีรายได้เดือนแรกๆเนี่ยแบบบางคน 50,000 นะคะ บางคน2 เดือน100,000อะเราทำออนไลน์นะคะ กันมาเป็นปีอะ <laughs> เรายังได้ไม่ถึงแสนเลยนะคะรันก็เลยกลับไปถามคุณอิ๋วนะคะ กลับไปถามพี่จ๋าแล้วก็พี่หวายว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากทำรีบอร์นอะมันต้องทำยังไง ทั้ง3คนนะคะ ก็แนะนำว่ารันต้องเริ่มต้นจากการฟิตนะคะ รันก็เลย ตัดสินใจนะคะ ใช้โปรแกรมรีบอร์นแล้วก็เริ่มฟิตก่อน เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหา เนื่องจากว่าเรานอนดึกนะคะ แล้วเราก็ชอบกินขนมหวาน ทำให้มีปัญหาพุงป่องเหมือนคนท้องนะคะ หลังจากจบโปรแกรมรีบอร์นไป1เดือนเนี่ยก็ได้รูปร่างแบบนี้มานะคะ สิ่งมหัศจรรย์มากก็คือช่องท้องค่ะ จากเดิมช่องท้อง2เนี่ยเหลือแค่1นะคะ จากหน้าท้องคนท้องนะคะ กลายเป็นหน้าท้องแบนราบ เชื่อไหมคะว่าภาพนี้ตอนแรกอะสองจิตสองใจไม่อยากโพสต์นะคะแต่พอโพสต์ไปอะ ปกติจะมีคนกดไลค์ในโพสต์ทั่วไปของรันนะคะประมาณแบบหลัก20-30หลักสิบนะคะเพราะว่า รันก็ไม่ค่อยโพสต์เท่าไหร่แต่ภาพนี้โพสต์ไปเนี่ยมีคนมากดไลค์ทั้งหมดนะคะ157คนแล้วแชทแตกมากเพื่อนรันทักมาถามเลยนะคะทำอะไรอยากกินอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยนะตอนนั้นก็แบบกุ๊กกุ๊กมากๆเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ก็คือแบบไม่ได้เก่งมากนะคะ เลยต้อง เลยตัวไหนที่เราอินนะคะเราก็จะสามารถขายได้ตัวไหนขายไม่ได้นะคะเราก็บางทีก็แถมก็มีนะคะแล้วเราก็เลยเริ่มเข้ามาศึกษามากขึ้นใน Academy นะคะพอเราเรียนรู้มากขึ้นเริ่มใช้เครื่องมือเป็นระบบมากขึ้นเป็นมืออาชีพมากขึ้นก็เลยทำให้เราเริ่มมีคนสนใจเนี่ยอยากใช้ด้วยเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยรันก็ฟิตต่อเนื่องเลยค่ะ ในช่วงที่2นะคะพอเราได้รูปร่างก็คือจากเปอร์เซ็นต์ fat รัน 24.4 เนี่ยเหลือ 19.5 ใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยหน้าท้องจากคนท้องเนี่ยกลายเป็นหน้าท้องแบนราบแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอยากให้มันแบบไปอีกร่างนึงนะคะก็เลยฟิตต่ออีก1เดือนนะคะใช้รีบอนเต็มที่แล้วก็กิน fat burn ด้วยนะคะออกกำลังกายด้วยเลยได้รูปร่างแบบนี้มานะคะเปอร์เซ็นต์ไขมันเหลือแค่ 17% แค่นั้นเองนะคะ ภาพนี้ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเป็นการเปลี่ยนร่างครั้งที่2ที่ทำให้การทำตลาดรีบอนมันง่ายขึ้นเยอะเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่เขาเห็นรันนะฟิตตั้งแต่ครั้งแรก แล้วพอมาครั้งที่2หุ่นยังดีขึ้นอีกทุกๆครั้งที่ฟิตนะคะ แทบจะไม่ต้องคุยเรื่องรีบอนเยอะเลยเขาเชื่ออยู่แล้วว่ารีบอนมันดีนะคะเพียงแค่นี้เราก็สามารถแนะนำรีบอนให้กับเพื่อนได้จากเดิมที่ขายได้แค่ทีละเซต2เซตนะคะเดี๋ยวนี้เริ่มขายได้ทีละ3เซตถึง5เซตนะคะเรียกได้ว่าเกิดตลาดดึงดูดแบบสุดๆเลยนะคะมีเคสหนึ่งที่รันประทับใจมากเป็นเคสของคนไม่รู้จักนะคะก็คือพี่โยเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจจะมาซื้อเตาที่บ้านรันเพราะว่ารันอะสร้างบ้านใหม่นะคะแล้วก็ซื้อเตามาผิดขนาดนะคะ ก็เลยประกาศขายบน Facebook เพราะว่าทนฟังคำบ่นพี่ตั้มไม่ได้นะคะ <laughs> พี่โยเนี่ยก็เข้ามาทักก็เข้ามาซื้อนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพี่ตั้มก็เลยเห็นว่าพี่โยอ่ะพุงป่องนะคะก็เลยมีโอกาสได้แนะนำสุขภาพดีๆนะคะแนะนำโปรแกรมรีบอนให้ซึ่งตอนแรกอะพี่โยก็ไปตรวจสุขภาพก่อน ปรากฏว่านะคะค่าตับพี่โยเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วก็ไตเนี่ยเริ่มอยู่ในภาวะใกล้วายนะคะซึ่งพี่โยเองก็ตกใจมากเพราะไม่เคยมีอาการ บอกเป็นสัญญาณบอกมาก่อนเลยนะคะพี่โยก็เลยตัดสินใจใช้รีบอนนะคะทั้งหมดเนี่ย3เดือน3โปรแกรมนะคะพอกลับไปตรวจใหม่อีกรอบนึงคุณหมอตกใจค่ะค่าตับกลับมาเป็นปกติค่าไตมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะแล้วทุกคนทราบไหมคะว่าพี่โยอายุ60นะ แต่ จากที่ไม่เคยวิ่งเลยนะคะสามารถไปวิ่งเทรลวิ่งเทรลนี่คือวิ่งแบบขึ้นเขาลงห้วยอะค่ะคนอายุ60อะได้ที่1สุดยอดมากเป็นเคสมหัศจรรย์มากนะคะ แล้วก็ความน่ารักของพี่โยก็คือว่าทุกครั้งอ่ะที่แกวิ่งชนะนะคะหรือว่าแกพูดถึงเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยแกมักจะขอบคุณรันกับพี่ตั้มเสมอๆเลย จากเหตุการณ์ของพี่โยนะคะรันเลยรู้เลยว่าสิ่งนี้มันคือความสุขที่เราได้ส่งต่อสุขภาพที่ดีนะคะจริงๆแล้วอ่ะเครดิตเราอ่ะไม่ได้หายไปไหนถ้าเราสามารถศึกษาจนเป็นมืออาชีพนะคะแล้วเราสามารถดูแลคนน่ะให้เขาสุขภาพดีได้รูปร่างดีได้อ่ะเราก็จะได้ความสุขใจกลับมาด้วย หลังจากเคสพี่โยนะคะรันก็เปิดจุดใหม่ชวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมาเจอพี่ตั้นนะคะพี่ตั้นน่ะใช้ระยะเวลาในการลดไขมันนะคะเพียงแค่15วันเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ต้นทุนน้อยนะคะถ้าใครได้มีโอกาสฟังโชคดีที่รีบอร์นนะคะเป็นแฟนคลับเนี่ยอาจจะเคยฟังเรื่องราวชีวิตของพี่ตั้นแล้วนะคะซึ่งวันนั้นน่ะทุกคนก็น้ำตาตกไปตามๆกัน แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่พี่ตั้นนะคะเติบโตเร็วมีองค์กรที่เติบโตไวนะคะปัจจุบันเนี้ยพี่ตั้นมียอดขายนะคะเดือนล่าสุดเนี่ยก็คือแตะที่ 635,000 บาทนะคะเรียกได้ว่ารายได้ที่ได้เนี่ย รันเชื่อว่าทำให้ ครอบครัวของพี่ตั้นเนี่ยสบายขึ้น จากการที่พี่ตั้นโตไว องค์กรรันปลดล็อกค่ะคราวนี้ทุกคนนะคะทุกหัวระแหงทุกแง่งเนี่ยเริ่มเข้ามาศึกษารีบอร์นเพิ่มมากขึ้นนะคะกลายเป็นว่าการทำตลาดรีบอร์นน่ะมันง่ายไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะคะบางคนขายแบบซื้อ3แถมซื้อ3แถม1นะคะโปรโมชั่น นะคะแล้วหลังจากที่ปลดล็อกแล้วเนี่ยรีบอร์นทำง่ายเนี่ยเราก็เลยเริ่มมีผลลัพธ์ในองค์กรเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันนี้นะคะเราเลยมีแฮชแท็กของทีมเรานะคะว่า TRB บ้านนี้หุ่นดีทุกคน หลังจากนั้นแต่ผู้นำทีมย่อยรันนะคะเขาก็มีแฮชแท็กเป็นของเขาเองนะคะจากเดิมเนี่ยแพตตี้ปาวลี100 ขวดก็เปลี่ยนเป็นทีมโค้ชแพทแชทแตกนะคะแล้วก็มีน้องๆหน้าตาดีๆนะคะเข้ามาในทีมเยอะมากนะคะมีทั้งน้องๆที่อยู่เชียงใหม่นะคะอยู่ลำปางแล้วก็ล่าสุดนะคะก็คือมีทีมโค้ชแพทแชทแตกที่สปป.ลาวด้วยนะคะ พี่แพทนะคะมียอดขายเดือนล่าสุดเนี่ยแตะที่ 1,570,000 บาทนะคะถือว่าแบบเติบโตมากๆนะคะองค์กรที่สปป.ลาวเองเนี่ยก็มีคุณคำนะคะเป็นผู้นำอยู่ที่นั่นนะคะคุณคำก็มีแฮชแท็กเป็นของตัวเองด้วยนะ Fit No Fat by Coach คำใช่ไหมคะ นะคะคุณคำเองในเดือนที่ผ่านมานะคะก็มียอดขาย มา 546,000 บาทนะคะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เคยได้รับเชิญให้มา พูดนะแบ่งปันประสบการณ์ในงานโชคดีที่รีบอร์นด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวการเติบโตของทั้งคู่เนี่ยสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แพทแล้วก็คุณคำด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งที่รันอยากพูดถึงนะคะก็คือจุดของอาจารย์จ๋ากับดร.มาตูมนะคะ คู่นี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างไฮโปรไฟล์นะคะเพราะว่าอาจารย์มาตูมเนี่ยเป็นคณบดีนะคะอยู่ที่สอนอยู่ที่มหาลัยทั้งคู่นะคะทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจเข้ามาใช้รีบอร์นเพื่อที่จะดูแลสุขภาพ แต่หลังจากที่เข้ามาศึกษาข้อมูลเรื่องของโภชนาการแล้วแล้วก็เรื่องของธุรกิจแล้วนะคะทั้งคู่ตัดสินใจตั้งใจเข้ามาทำนะคะครั้งหนึ่งเรามีโอกาสได้นั่งคุยกับทั้งคู่นะคะแล้วก็ถามว่าจริง ความฝันของเขาว่าคืออะไรเพราะรันอยากรู้นะคะคน high profile เขามีความฝันยังไงบ้างนะคะ พอรันได้ฟังความฝันของทั้งคู่อะเชื่อไหมคะว่ามันเป็นความฝันที่น่ารักแล้วมันทำให้รันยิ้มได้นะคะทั้งคู่เนี่ยเป็น interior ความฝันของเขาก็คือเขาอยากจะออกแบบบ้านแล้วก็สร้างบ้านหลังนั้นนะให้มันเป็นจริงอันนี้ก็คือความฝันของทั้งคู่นะคะซึ่งรันเชื่อว่า ใน Reborn เนี่ยโปรเจกต์ Reborn เนี่ยสามารถช่วยได้นะคะปัจจุบันเนี่ย ทั้งอาจารย์จ๋าแล้วก็ดร.มาตูมนะคะมีทีมงานเติบโตขึ้นทั้งในกรุงเทพนะคะแล้วก็เชียงใหม่แล้วที่สำคัญนะคะก็คือผ่านทริปเซาท์แอฟริกาเรียบร้อยแล้วด้วย นะคะเชื่อว่าเดือนนี้เนี่ยเราอาจ TRB อาจจะมีลุ้นนะคะ Amethyst ใหม่ในองค์กรด้วยนะคะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของทั้งคู่นะคะเติบโตจากแสนกว่าบาทเนี่ยกลายมาเป็น 521,000 บาทด้วยนะคะและนี่ก็คือการเติบโตในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะธุรกิจอื่นน่ะ รันว่าช่วงโควิดมันคือวิกฤตของเขาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือว่าพนักงานประจำนะคะอย่างลูกค้ารันน่ะลูกค้าโรงแรมเดิมทีรันมีต้องเซ็นสัญญากับลูกค้าเนี่ยตอนปลายปีประมาณ 3-4 รายเชื่อไหมคะว่าพอมาถึงเดือนมีนานะบางรายเนี่ยถึงขั้นแบบต้องปิดตัวไปเพื่อนๆรันที่เคยทำงานประจำบางคนนะคะถูกลดเงินเดือนแต่ที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือบางคนน่ะถูกเลิกจ้าง ธุรกิจอื่นนะคะข้างนอกอ่ะมันเขาอาจจะเจอวิกฤตแต่สำหรับคนที่ทำรีบอร์นนะคะมันคือโอกาสในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรันมีทีมงานนะคะที่เขามีรายได้เกิน 10,000 บาทเนี่ยมากถึง9คน รายได้เกิน 30,000 บาทนะคะมากถึง4คนนะคะแล้วก็รายได้แปดแสนเนี่ยเกินแสนแล้วกันนะคะทั้งหมดเนี่ยเกิน2คนนะคะ ไม่ใช่เกินทั้งหมด2คนค่ะส่วนการเติบโตของรันเองนะคะจากมกราที่ยังไม่ได้ ตั้งใจทำรีบอร์นมากนักนะคะเป็นเดือนที่เริ่มฟิตนะคะผ่านมาถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยจากเดือนมกรารันมียอดขาย 780,000 บาทเดือนล่าสุดเดือนที่ผ่านมายอดขายของรันเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น 2,300,000 บาทเติบโตมากกว่า3เท่า แต่สิ่งที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือเรื่องของรายได้ค่ะ รายได้ก้าวกระโดดมากนะคะ เดือนมกรารันมีรายได้ 27,000 แต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะรายได้จากธุรกิจจากแผนธุรกิจอย่างเดียวนะคะของรันเนี่ย 199,807 บาทเรียบร้อยนะคะเกิน 100,000 บาทเรียบร้อย และนี่ก็คือ โชคดีที่รีบอร์นของรันค่ะ มีอีกเรื่องนึงนะคะที่รันยังไม่เคยเล่าให้ทีมงานรันฟังแต่วันนี้รันอยากเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยรันมีโอกาสได้รับงานใหญ่งานหนึ่งนะคะก็คือเป็นโปรเจกต์ที่จะต้องไปจัดฝึกอบรมให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะก็งานนี้เนี่ยจะเป็นการที่ต้องไป coaching ผู้ประกอบการให้เขาอะสามารถทำการตลาดออนไลน์ได้นะคะซึ่งถามว่าเป็นงานที่ดีไหมดีมากค่ะเพราะทุกที่ที่เราไปอะเขาจะเรียกเราว่าอาจารย์รันรู้สึกมีเกียรติมากกับงานนี้นะคะแล้วก็เราได้แลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจเนี่ยกับนักธุรกิจแบบทั่วประเทศเลย รายได้ก็ดีค่ะ ตกต่อเดือนเนี่ยรันได้รายได้ 120,000 บาทเขาจ่ายให้รันนะคะเป็นระยะเวลาต่อเนื่องทั้งหมด6เดือนก็คือกดเครื่องคิดเลขง่ายๆเนี่ยก็คือเป็นรายได้ร่วมๆ 7-8 แสนบาทนะคะแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืองานนี้ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็กินเวลาของรันเยอะมาก รันมีเวลาอยู่เชียงใหม่นะคะแค่2วันวันที่เหลือเนี่ยคือต้องเดินทางแล้วก็ต้องไปจัดฝึกอบรมนะคะกลับมาเชียงใหม่2วันต้องเดินทางแล้วก็ไปจัดฝึกอบรมแบบเนี้ยต่อเนื่องอยู่ทั้งหมด6เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาในการคุยกับทีมงานหรือวางแผนนะคะเริ่มลดน้อยลงแล้วรันก็เริ่มเห็นแล้วว่าการเติบโตในธุรกิจเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวนะคะ คราวนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้รันกับพี่ตั้มต้องตัดสินใจว่าในปีนี้ เราจะรับงานนี้อยู่ไหม ซึ่งงานบางงานนะคะรันว่ามันมีเกียรติตอนทำแต่มันจะมีกรรมตอนใช้ชีวิต มันอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก็จริงนะคะแต่อย่าลืมว่ามันคือการใช้แรงแล้วก็ใช้เวลาของเราแล้วถ้าวันหนึ่งรันเกิดป่วยพี่ตั้มเกิดแก่ขึ้นมาแล้วเราสอนไม่ไหว <laughs> จะมีคนมาจ้างเราอยู่ไหมคะ พี่ตั้มอยู่ตรงนี้ ขออภัยด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยรายได้ต่อให้เยอะแค่ไหนแต่ถ้ามันเป็นรายได้จากแรงเราวันหนึ่งมันมีโอกาสหายไปอยู่ดีนะคะรันกับพี่ตั้มก็เลยตัดสินใจว่างั้นปีนี้เนี่ยเราไม่รับงานนี้แล้วกันแล้วเรามาเลือก Legacy แล้วกัน อีกอันนึงนะคะที่เป็นจุดตัดสินใจที่ทำให้รันอะ เลือกที่จะทิ้งโปรเจกต์นั้นไปนะคะก็คือการที่วันนี้เรามีทีมงานที่เขาตั้งใจ รันเห็นนะคะแต่ละคนเนี่ยเขามีเป้าหมายชีวิตนะคะบางคนเนี่ยเขามีความฝันนะคะ หลายๆคนเข้ามาทำธุรกิจเนี้ยเพราะว่าอยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองนะคะ วันที่เขาอะไม่มีเราอะเขาต้องทำงานเหนื่อยอยู่คนเดียวต้องวางแผนอยู่คนเดียวนะคะ รันไม่อยากให้เขาอะ รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในธุรกิจนี้นะคะอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป้าหมายชีวิตเขาอะความฝันเขาอะ ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอยากบอกกับทีมงาน TRB ทุกคนเลยว่า ไม่ว่าใครนะคะจะตั้งใจทำธุรกิจนี้แค่ไหนนะคะแต่คุณน่ะจะมีรันกับพี่ตั้มมาเคียงข้างแน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดี สุดท้ายนะคะเพื่อนๆลองย้อนภาพกลับไปว่าถ้าปีที่แล้วนะคะรันไม่ตัดสินใจเลือก Legacy สุดท้ายโควิดมารันก็ถูก cancel งานวิทยากรอยู่ดีนะคะ เผลอๆอ่ะปีนี้รันอาจจะสูญเสียทั้งรายได้แล้วก็สูญเสียทั้งครอบครัวดีๆอย่าง Legacy ไปเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะรันว่า100คนไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้ตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะรันโบศินิเลศวินัยพานิชาสวัสดีค่ะ